สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะบีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ และที่สำคัญนะบีก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะที่คุณมีกลับมาให้บีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์การกด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ข้อความต่างๆ ที่คุณบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้บีได้รับฟังบีก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังใจนะคะในทุกๆช่องทางนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ มาดูซิว่า ข้อความของจากเขาถึงคุณในวันนี้จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาแอบดูคุณอยู่นะคะ เขาแอบมองคุณอยู่นะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วนะ ที่เขานิ่ง ที่เขาเงียบ ที่เขาหายอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาเองน่ะมีความสนใจในตัวของคุณมากเลยนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งนะคะ เขามองว่าคุณแบบดีพร้อมไปหมดเลยอะค่ะ จนบางครั้งทำให้ตัวของเขาเองน่ะขาดความมั่นใจเหมือนกันนะ และเขาเองอยากจะบอกกับคุณว่าทุกครั้งอะค่ะ เวลาที่เขาเจอกับคุณหรือว่าอะไรก็ตามน่ะ เขาไม่กล้าที่จะสบตาคุณนะคะ มันเลยทำให้แบบบางครั้งตัวของคุณเองน่ะก็มีความไม่มั่นใจในตัวของเขา ว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ เพราะการที่เขาน่ะในบางครั้งทำอะไรไปทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข ทำอะไรที่บางครั้งก็ขัดใจกันไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะบอกกับคุณว่า ถึงแม้ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนน่ะมันจะเป็นอะไรที่ เราห่างกันก็ตามนะคะ เพราะมันมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาน่ะบีก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณอาจที่จะห่างกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้ บางคนก็จบกันไปแล้วจริงๆ แต่บีอยากจะบอกว่าเขาน่ะมองคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็รอคุณอยู่ด้วยนะ แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะได้กลับมาหาคุณด้วยนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นน่ะมันดูแล้ว ความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันน่ะจริงๆน่ะมันก็ยังมีอยู่เยอะมากๆเพราะมันพัฒนากันไปถึง10ถ้วยแล้วไงคะแต่ความสุขน่ะมันแค่ค่อยๆหมดไปนะจากช่วงระยะเวลาที่คุณทั้งสองคนไม่เข้าใจกันนะคะเพราะเนี่ยไพ่2ถ้วยค่ะ ไพ่2เหรียญนะคะมันบ่งบอกว่าในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ เขาน่ะไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้เขาไม่สามารถที่จะโฟกัส2สิ่ง2อย่างได้ในเวลาเดียวกันเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องปล่อยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไปก่อนแล้วก็น่าที่จะเป็นคุณที่เขาปล่อยนะคะเขาน่าที่จะปล่อยความสัมพันธ์กับคุณน่ะเพราะไพ่2เหรียญขึ้นมาแล้วก็ต่อด้วยไพ่1เหรียญนะคะ ในตอนนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรจริงๆนะ8ดาบนะคะแต่ในตอนนี้ตัวของเขาเองนะคะก็อยากที่จะ หามุมมองใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะแล้วเขาก็เริ่มที่จะคิดได้แล้วด้วยว่าเขาเองน่ะจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ เขาเองนะก็ยังรอคุณอยู่ตรงนี้นะรอโอกาสนะคะรอเวลาที่จะได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณและเขาจะนิ่งก็ตามนะ ราชินีถือไม้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาห่วงคุณนะเขาห่วงคุณมากๆเลยนะคะทั้งห่วงแล้วก็ทั้งห่วงเลยนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเป็นอะไรที่เขาเองน่ะปฏิเสธความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาก็ตามนะคะเพราะมันเป็นไพ่สี่ถ้วยนะถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาก็ตามแต่ตัวของเขาเองน่ะอยากจะบอกกับคุณว่าในวันนั้นที่เขาปฏิเสธคุณมันเป็นเพราะว่าเขายังไม่กล้าเขายังไม่พร้อมเขายังมีความกังวลเขายังมีความกลัวในใจแต่ว่าในวันนี้ความรู้สึกของเขาน่ะมันชัดเจนแล้วนะคะเขาจะไม่กังวลเขาจะไม่กลัวแล้วถึงแม้ว่ามันยังจะมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ในใจของเขาก็ตามนะคะแต่เขาก็จะพยายามอะค่ะ ราชินีถือเหรียญ ก่อนหน้านั้นเขาน่าจะละเลยความรู้สึกคุณมากเลยเนาะบางครั้งก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณด้วยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะมันก็ค่อยๆจบกันลงไปด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความมั่นคงเหมือนเดิมจริงๆไม่มีความมั่นคงเหมือนเดิมแล้วนะคะ บางคนน่ะอาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วก็ได้นะก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วมันก็มีอะไรซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ได้มีอะไรซ้อนเข้ามามันก็จะเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นไพ่สี่ไม้นะแล้วมันมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาตรงนี้ค่ะมันบ่งบอกว่าเขาจำเป็นจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วจำเป็นจะต้องปล่อยอีกอย่างหนึ่งไปไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ The Magician นะ มันเป็นความรู้สึกของการทำอะไรที่มันปิดบังกันนะคะ ทำอะไรที่มันเกิดการหลอกลวงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความชัดเจนนะคะ อัศวินถือไม้ แต่เขาห่วงคุณนะ ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามอะค่ะ แต่เขาน่ะห่วงคุณมากจริงๆ เขาอยากที่จะ แบบเหมือนกับว่าอยากที่จะคุยนะ อยากจะคุยอยากจะอะไรแต่มันบางครั้งอะค่ะ ตัวของเขาเองน่ะมันมีความไม่กล้านะไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะมันยังตัดกันไม่ขาด ยังไงมันก็ยังจะวนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้ เขาเองนะคะ ก็ยังมองคุณอยู่ ยังเฝ้ารอคุณอยู่นะคะ แล้วคุณเองน่ะก็มีแรงปรารถนานะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหาเขามากๆ ซึ่งทำให้เขาน่ะไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะ เดทนะคะ มันจะเป็นการจบเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กถือถ้วย เขามีความรู้สึกดีๆที่อยากจะกลับมามอบให้กับคุณจริงๆนะคะ แต่แค่ในตอนนี้ตัวของเขาเองน่ะมันเหมือนกับว่า เขายังไม่อยากที่จะทำอะไรในตอนนี้ เขาอยากที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเขายังไม่พร้อมอะค่ะ พอไพ่ที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นน่ะ มันก็เป็นความไม่พร้อมของเขานะ แต่เขาก็คอยมองคุณอยู่ในที่ไกลๆ คอยเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะคะ แล้วก็มองคุณแบบไม่ให้คุณได้รู้ด้วยอะนะคะ เขาไม่อยากที่จะให้เราทั้งสองคนต้องทะเลาะกันแล้วอะค่ะ อยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ ไม่อยากที่จะให้มีอะไรที่มันไม่เข้าใจกันแล้ว อยากจะให้เราทั้งสองคนใจเย็นๆในการคุยกันนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นน่ะ น่าจะมีคนที่จ้องแต่ที่จะเอาชนะคนอีกคนนึง แล้วมันก็เหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหนักมันเหนื่อย มันยากนะคะ แล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไปด้วย เพราะว่ามันหนักมากจนเกินไป แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันคงไปกันไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ สี่เหรียญ มันประคับประคองกันไม่ได้จริงๆอ่ะในวันนั้นนะคะ The High Priest มันมีความไม่ชัดเจนเนาะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ แต่ว่าตัวเลือกทางเลือกนั้นน่ะ อย่างที่บีได้บอกไปแล้วน่ะ 7ถ้วยกับ4ไม้ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าครอบครัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามนะ ตัวเลือกเหล่านั้นน่ะ มีอิทธิพลมากๆสำหรับการตัดสินใจของความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เขาได้เงียบจากคุณไปอ่ะ ซึ่งเขาเองนะอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากที่จะเลือกตัวเลือกเหล่านั้นหรอกนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะตัดสินใจแบบนั้นแต่ตัดสินใจไปแล้วเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเองน่ะก็ยังมีความคิดที่ว่ายังไงเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งยังไงเขาเองก็ยังอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งแต่มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่คุณเขาจะมีความรู้สึกว่ายังไงเขาก็ยังอยากที่จะกลับมานะคะแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้บางครั้งเขาก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนะ8ถ้วยนะคะ จากกันทั้งที่ก็ยังรักกันอยู่เนาะจากกันทั้งที่ก็ยังรู้สึกดีๆให้แก่กันจากกันทั้งที่ก็ ไม่ได้อยากที่จะไปจริงๆแต่แค่มันรู้สึกว่ามันก็น่าที่จะดีกว่าอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ในตอนนี้เขาเองเนี่ยอยากจะออกจากฝันร้ายแล้วนะเขาไม่อยากที่จะติดอยู่กับความฝันแล้วนะคะเขาอยากที่จะทำสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะพอทั้ง9ดาบนะคะแล้วก็5เหรียญที่กลับหัวตรงนี้มันบ่งบอกว่าเขาเองคิดที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นจริงๆเขาจะแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นให้มันดีขึ้นไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ตามนะคะแต่เขามีความคิดที่ว่ายังไงเขาก็จะแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เขามีความมั่นคงให้กับคุณจริงๆนะคะราชาถือเหรียญนะ เรามีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยคนทางไกลได้นะคะต่างชาติต่างภาษาได้นะอายุแตกต่างกันได้นะคะเพราะมีไพ่เด็กขึ้นมาไปแล้วนะคะเขาเองนะอยากจะบอกกับคุณว่าเขายังมั่นคงกับคุณนะคุณยังคือคนที่ เขาอยากที่จะเป็นครอบครัวด้วยคุณยังคือคนที่เขาอยากจะเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะถึงแม้ว่าในตอนนี้สถานการณ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตามนะถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณให้เขาไปเยอะแยะมากมายเลยความรู้สึกทำไมเขาถึงให้คุณกลับมาแค่นิดเดียวนะคะแต่อยากจะบอกว่าตัวของเขาน่ะค่อนข้างคิดเยอะนะและเขาเองก็เหมือนกับว่าในตอนนี้เขากำลังนะคะทำทุกอย่างเนี่ยให้มันดีนะคะพอไพ่8เหรียญขึ้นมาแล้วนะเขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันสม่ำเสมอแล้วถ้าเขากลับมาในครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยมือจากคุณแล้วนะคะเพราะเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเขาไม่สามารถที่จะ ประคับประคองอะไรได้เลยแล้วก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยให้มันจบไปแบบนั้นนะคะแต่ในตอนนี้เขาตั้งใจแล้วนะ แต่ความเจ็บปวดมันก็ยังอยู่นะคะความเจ็บปวดที่มันอยู่ในใจก็ยังอยู่ในใจของเขาเหมือนเดิม ความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของคุณเองก็ยังอยู่ในใจของคุณเองเหมือนกัน แต่ตัวของเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้ความเจ็บปวดเหล่านั้นที่มันอยู่ในใจของคุณน่ะให้มันหายไปนะ เพราะเด็กถือดาบอะขึ้นมาตรงนี้น่ะมันบ่งบอกว่ายังไงเขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคกับคุณจริงๆ ยังไงเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณจริงๆนะคะ 6ไม้ค่ะ เขาหวังว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะสำเร็จนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคนด้วยนะคะอ่ะอีก2ใบนะ Justice นะคะ ที่เขาทำไปอ่ะในตอนนั้นนะคะอ่ะไพ่ปิดจบของเรานะ3ถ้วยนะคะ ที่เขาทำไปในตอนนั้นนะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่เขาเองก็รู้แหละนะคะ ว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณ เขาก็รู้เขาก็เข้าใจนะว่าทำให้คุณเสียใจ แต่ตัวของเขาเองนะก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาได้ตัดสินใจอะไรแบบนั้นลงไปในความสัมพันธ์นะ แล้วในตอนนี้เขาก็จะนำความสุขกลับมามอบให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอไพ่3ถ้วยน่ะ มันบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลอง มันบ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีให้แก่กันนะ พอดูแล้วนะคุณทั้งสองคนน่ะผ่านอุปสรรคด้วยกันมาเยอะมากนะคะ เพราะนะมันเป็นไพ่ The Tower ที่มันกลับหัวเนาะที่มันขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่าผ่านอุปสรรคร่วมกันมาเยอะมากพอสมควร แต่มันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันได้จริงๆ เพราะมันเหมือนกับว่ามีคนพร้อมที่จะแก้ปัญหาในวันนั้น แต่อีกคนนึงน่ะในวันนั้นยังไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหา แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้มันเกิดการพังทลายกันลงไปในความสัมพันธ์ แต่มันเป็นการพังทลายโดยที่แบบ ค่อยๆลดระดับความรู้สึก ค่อยๆลดระดับความสัมพันธ์อะนะคะ ซึ่งในวันนี้ตัวของเขาเองน่ะก็มีความคิดว่า คุณก็คือคนคนนั้นที่เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เพราะเขาตั้งใจแล้วนะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาน่ะหลายๆใบนะคะ มันบ่งบอกว่า เขาเองน่ะยังไงก็ยังอยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ แล้วก็จะไปต่อกันในระยะไกลๆด้วย เพราะเขาเองมีความรู้สึกว่าถ้าเขากลับมาในครั้งนี้เนี่ย เขาจะสม่ำเสมอกับคุณในทุกๆเรื่องนะคะ จะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจนะ จะไม่ละเลยความรู้สึกของคุณแล้ว ถ้าก่อนหน้านั้นเขาละเลยความรู้สึกของคุณ ตอนนี้เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ส่วนราศีนะคะ ก็มีราศีตุลนะ ราศีกันค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีมังกร แล้วก็ราศีพิจิก ครบแล้วนะคะ โอเค ครบแล้วค่ะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า